พระทรงเป็น แรงบันดาลใจ
บรรดาผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัย ก็เปรียบเหมือนได้กุญแจที่จะไขไปสู่ชีวิตที่เจริญต่อไปในวันข้างหน้า แต่ขอเตือนว่าการดำเนินชีวิตโดยใช้วิชาการอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ จะต้องอาศัยความรู้รอบตัวและหลักศีลธรรมประกอบด้วย ผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความยั้งคิดนำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ ก็เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมมนุษย์ ฉะนั้นขอให้ทุกคนจงดำรงชีวิตและประกอบอาชีพ โดยอาศัยวิชาความรู้ที่ได้รับมา ประกอบด้วยความยั้งคิดชั่งใจ และศีลธรรมอันดีงาม เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเองและของประเทศชาติ การพัฒนาที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาคน และวิธีการพัฒนาคนที่ก่อผลที่สุดคือการให้การศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานการศึกษาให้แก่ประชาชนทุกระดับชั้น ผ่านมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์ต่างๆ ครอบคลุมทั้งระดับวิชาการชั้นสูง สายวิชาการและสายวิชาชีพ ซึ่งนอกจากเพื่อให้ราษฎรได้สามารถนำวิชาการและวิชาชีพเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ และสามารถพึ่งพาตนเองในการดำเนินชีวิตได้อย่างเพียงพอแล้ว ได้พระราชทานอุดมการณ์การศึกษาที่ถูกต้อง นั่นคือการส่งเสริมให้มีคุณธรรมกำกับไปกับความรู้ในทุกระดับชั้น และในทุกโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ ข้าพเจ้าขอเสนอหลักการที่เห็นว่าสำคัญสำหรับท่านไว้สี่ข้อ ข้อแรก ก่อนจะทำการใด ให้พยายามคิดพิจารณาถึงคุณ ถึงโทษ ถึงผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ ให้เห็นชัดเจนก่อนทุกครั้ง ข้อสอง เมื่อเห็นชัดแล้ว ให้มุ่งทำแต่ส่วนที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์ให้สำเร็จสมบูรณ์ คือให้ได้ทั้งประโยชน์ตน ทั้งประโยชน์ส่วนรวม ข้อสาม แม้ได้ตั้งใจพยายามทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ตาม ก็ยังต้องระมัดระวัง ปรับปรุงการปฏิบัติงานของตนอยู่เสมอ เพื่อป้องกันมิให้เกิดความเสียหายขึ้นได้จากการปฏิบัติผิดพลาด ข้อสี่ การสร้างสรรค์ประโยชน์ดังกล่าว จำเป็นต้องปฏิบัติให้ต่อเนื่องและหนักแน่นยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยความอุตสาหะอดทน เพราะการปฏิบัติดังนั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง ในการเสริมสร้างความสามารถและความเชี่ยวชำนาญในงานให้เพิ่มพูนขึ้น ทั้งจะสามารถป้องกันความชั่วและความเสื่อมเสียทั้งปวงได้โดยสิ้นเชิงด้วย สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ได้พัฒนาโรงเรียนต่างๆในสังกัดกรุงเทพมหานคร ให้เป็นเลิศทั้งในทางวิชาการ เพื่อเยาวชนสามารถมีความรู้เพียงพอที่จะสามารถพึ่งตนเองในการประกอบอาชีพต่อไปได้ ขณะเดียวกันได้เพิ่มเติมหลักสูตรและกิจกรรมเพื่อวางรากฐานคุณธรรมให้แก่เยาวชน อาทิการฟื้นฟูการเรียนการสอนแบบบวร คือบ้านร่วมมือกับวัดหรือศาสนสถานและโรงเรียนร่วมกันสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นการตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสร้างความรู้คู่คุณธรรมให้เกิดแก่ประชาชนของประเทศ